สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปพิเศษนะคะ ซึ่งสมัยก็จะมาบอกมากล่าวกันว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดบ้างที่ได้รับอิทธิพลเด็ดเด่นนะคะ จากดาวพระอาทิตย์ที่ได้ทำการโคจรยกย้ายมาเป็นมหาจักรในครั้งนี้ ซึ่งดาวพระอาทิตย์จะทำการโคจรยกย้ายในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลมี ห้า ลัคนาราศีที่สมัยได้คัดเลือกมานะคะ จะไม่ได้มีการจัดอันดับค่ะว่าใครเป็นอันดับหนึ่ง อันดับสอง หรืออันดับสาม เราจะยกมาแล้วก็มาอธิบายกันให้ทราบในแต่ละลัคนาราศีค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายน จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าทำไมคุณถึงเป็นหนึ่งในห้าลัคนาราศีที่มีโอกาสได้รับอิทธิพลดีๆ อิทธิพลเด่นๆจากดาวพระอาทิตย์ที่ทำการโคจรยกย้ายในครั้งนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะดาวพระอาทิตย์ถือเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณนะคะ และในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมไปจนถึง สิบแปด สิงหาคม เป็นช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ได้ทำการโคจรมาอยู่ที่ราศีกรกฎนั่นก็คือ มาอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาค่ะ โอกาสเด่นมากนะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนั่นก็คือเรื่องของโชคลาภเรื่องของโชคฟลุกฟลุกโชคลาภมาจากไหนมาจากเลขบ้านเลขรถ มาจากอายุคุณพ่อคุณแม่วันเดือนปีเกิดของพ่อแม่นะคะ ทะเบียน เลขทะเบียนบ้านเลขทะเบียนรถเลขสำนักงานเลขออฟฟิศประมาณนี้จะมีโอกาสนำโชคนำลาภมาสู่ตัวคุณ บางทีโชคลาภก็จะเข้ามาแบบที่ไม่ทันตั้งตัวนะคะ จะเด่นมากๆในเรื่องของโชคลาภสำหรับชาวลัคนาราศีเมษไม่พอเท่านั้นยังเด่นในเรื่องของเอ่อการริเริ่มสิ่งใหม่ด้วยไอเดียความคิดนะคะ ความสร้างสรรค์นะสติปัญญาในช่วงนี้ของชาวลัคนาราศีเมษค่อนข้างโลดแล่นนะคะ จะหยิบจับเทียมทำสิ่งใดมันคิดออก มันคิดได้อ่านได้เขียนคล่องเนี่ยมันก็จะเป็นอารมณ์นี้นั่นเองนะคะ ไม่พอเท่านั้นค่ะ คุณยังมีเกณฑ์ที่จะได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนจากบุตรบริวาร เพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวปุตตะ โคจรมาเป็นมหาจักรในเรือนพันธุลูกน้องบริวารลูกหลาน จะให้การเคารพนับถือและเชื่อฟังคุณมากขึ้น ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวแห่งแสงสว่างค่ะ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวแห่งพลังงานค่ะ เมื่อโคจรมาอยู่ในภพเรือนที่ดีและได้ตำแหน่งที่ดีอย่างมหาจักรในครั้งนี้นะคะ ก็จะยิ่งส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีเมษเป็นอย่างมากดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนพันธุซึ่งเป็นภพเรือนที่ดีอยู่แล้วนะคะ ส่งผลในแง่มุมของหลักทรัพย์ด้วย บ้านรถที่ดินการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของมรดก การจัดการเกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์ก็จะลงตัวมากยิ่งขึ้น ชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่จะมีการแบ่งสรรปันส่วนเกี่ยวกับเรื่องที่ทางเกี่ยวกับเงิน เกี่ยวกับกองมรดกต่างๆนานาจัดการในระยะนี้ได้ หรือบางคนอยากจะซื้อบ้านเพิ่ม อยากจะขายรถคันเก่าซื้อรถคันใหม่ก็สามารถที่จะจัดการในช่วงนี้ได้ บางคนจะขอสินเชื่อนะคะ เอาโฉนดที่บ้านไปเข้าธนาคารก็จะมีเกณฑ์ราบรื่นเช่นเดียวกัน มันไม่ใช่ในแง่ของการไปซื้อหรือมันไม่ใช่ในแง่ของการโอนหรือการแบ่งมรดกเพียงอย่างเดียว มันยังเป็นในเรื่องของการจัดการทุกด้านในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ของคุณนั่นเองนะคะ มีมุมที่ดีเข้ามาค่ะ และยิ่งชาวลัคนาราศีเมษท่านใดนะคะ ที่หมั่นทำบุญไหว้พระหรือสวดมนต์เป็นประจำอยู่แล้ว ก็จะยิ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรอวยชัยและเกื้อกูลดีมากขึ้น เพราะดาวพระเกตเองก็โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุนี้เช่นเดียวกัน จะได้เกื้อกูลและส่งเสริมกำลังให้กับชาวลัคนาราศีเมษเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวเมษนะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวเมษทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ